ใครสายปาร์ตี้ ดื่มหนัก ดื่มบ่อย อย่าเพิ่งปัดหนี มาฟังคลิปนี้ ผมมีตัวช่วยมาบอก การดื่มเป็นประจำนั้นจะส่งผลต่อการดูดซึม และการเผาผลาญของซิงค์ในร่างกาย และนี่คือ 10 เหตุผลสายปาร์ตี้ ดื่มหนัก ดื่มบ่อย ควรจะต้องกินซิงค์ 1. การลดการดูดซึมของซิงค์การรับประทานแอลกอฮอล์บ่อยนั้นส่งผลให้การดูดซึมของซิงค์ในลำไส้มีประสิทธิภาพลดน้อยลง 2. การเพิ่มการขับถ่ายของซิงค์การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำทำให้ซิงค์ถูกขับถ่ายผ่านปัสสาวะมากขึ้น ส่งผลให้ร่างกายสูญเสียซิงค์ 3. ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันซิงค์มีบทบาทสำคัญในระบบภูมิคุ้มกัน การขาดซิงค์ส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานผิดปกติ 4. การฟื้นฟูการเจ็บแผล ซิงค์ช่วยในกระบวนการการฟื้นฟูแผล ซึ่งผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำจะทำให้การฟื้นฟูของแผลนั้นช้าลง 5. การลดการอักเสบ ซิงค์มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ ซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ 6. การสนับสนุนการทำงานของเอนไซม์ซิงค์เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเอนไซม์หลายตัวในร่างกายของเรา ซึ่งสำคัญสำหรับการเผาผลาญแอลกอฮอล์ในร่างกายของเรา 7. การป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำทำให้เพิ่มการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในเซลล์ของร่างกาย ซิงค์มีส่วนช่วยในการป้องกันและลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน 8. การสนับสนุนสุขภาพของเซลล์ ซิงค์ช่วยในการป้องกันการเสียหายของเซลล์จากสารอนุมูลอิสระที่เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกาย 9. การป้องกันโรคที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์บ่อย การขาดซิงค์ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่มากับการดื่มแอลกอฮอล์บ่อย ยกตัวอย่างเช่นโรคตับ 10 ความปลอดภัย มีงานวิจัยหลายฉบับพบว่าการทานซิงค์เสริมสำหรับผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อย จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพ และป้องกันผลข้างเคียงจากการดื่มแอลกอฮอล์บ่อย อย่างไรก็ตามการทานซิงค์เสริมเพื่อช่วยดูแลสุขภาพสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อย ควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม และปลอดภัย และที่สำคัญเพื่อนๆควรจะตรวจสอบปริมาณในการทานในแต่ละวันให้เหมาะสม เพื่อป้องกันการรับประทานที่เกินขนาด วิตามินดียังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรา และกดคอมเมนต์มาคุยกับผมด้วยนะครั